ประเด็นแรกเนี่ยให้ดูที่กล่อง นี่คือกล่องกำมะหยี่ กล่องของยี่ห้าศตวรรษตัวจริงนะครับแล้วเป็นสลักนี่ครับเปิดให้ดูปึ๊บ ถ้าเปิดมาด้านในเขาก็จะมีใบอนุโมทนาบัตรมานะครับยี่ห้าศตวรรษเนี่ยจะออกหลายหน่วยงาน หน่วยราชการนะครับเปิดจองทั่วประเทศนะอันนี้ใบนี้เป็น ผู้ที่ไปจองจากศุลกากรเนี่ยเห็นไหมครับดูใบ จับแรงไม่ได้หรือเปื่อย
ตอนนั้นจองเท่าไหร่ครับ
สองพันห้าร้อย บาทชัดเจนนะครับมีราคายืนยัน ระบุไว้เลยหนึ่งองค์ สองพันห้าร้อย บาท
ถือว่าแพงไหมครับ
ก็ทองบาทละสองร้อยกว่า
ตอนนั้น
ก็เท่ากับ โอ้ทองเกือบสิบบาทละมั้ง เพราะมันหนักหกสลึงอ่ะ
แสดงว่าสมัยก่อนนี่คนที่สามารถจองได้ก็ต้องพอมีฐานะ
อยู่ในขั้นเศรษฐีเลยดีกว่าเพราะว่า นาบ้านนอกอะไรจะถึงสองพันห้าร้อยเปล่าใช่ไหมที่สะพานควายอาจจะ วาละพัน ไม่มีนี่ปั๊มโอ้โหเดี๋ยวตีตาย ปั๊มครับปั๊มปั๊มปั๊มกระแทก คือถ้าสองพันห้าร้อยองค์หล่อได้แต่ก็หลายเดือนน่ะ นี่ปั๊มครับปั๊มปั๊มปั๊มนี่ ทองคำเนี่ยมีสองพันห้าร้อยสิบห้าองค์ไอ้ส่วนสิบห้าผมว่าน่าจะเป็นตัวอย่างแล้วก็มีเนื้อเงินสามร้อย นาคสามสิบ น้ำหนักหกสลึงนะครับยี่สิบสามกรัมนะครับยี่สิบสองกรัมแก่ถึงยี่สิบสามกรัม อันนี้อยู่ในภาพสมบูรณ์มากนะครับเป็นหลักฐานในการจองแล้วก็เป็นหลักฐานในการบ่งชี้ว่าเป็นพระปั๊ม เพราะเนี่ยผู้รับเสียชีวิตไปแล้วผู้จองอ่ะนะครับถ้าอยู่ตอนนี้ต้องมีเก้าสิบ
ก็เป็นตัวตัดสมัยใหม่แล้วใช่ไหมครับ
เป็นสมัยใหม่แล้วเป็นปีสองพันร้อยนี่ตัวตัดเครื่องแบบตัดชั่วขาดแล้ว
ตอนนั้นใช่กระสาบหรือเปล่าครับ
กระสาบนะนี่กระสาบทำนะครับกระสาบ ออกแบบโดยศิลป์พิรศรีนะครับเนี่ยเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้เราได้รับรู้ว่า ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยนั้นยี่สิบห้าเป็นพระปั๊มแน่นอนส่วนพระหล่อนั้นคือพระบูชาพระบูชาก็สร้างนะเจ็ดนิ้วเนี่ยแล้วก็ไปหนึ่งฟุตแล้วก็ไปยี่สิบสี่หรือไงเนี่ยฐานก็จะขันน็อตนะครับขันน็อตด้วยทองเหลือง
แพงไหมครับพระบูชา
ก็น่าจะเป็นแสนละ เท่มากอนาคตไกลครับยอมรับเลยว่าอนาคตไกลมาก
ปางลีลาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่